ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับข่าวสารมื้อนี้เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ คู่มาแรงเลยพี่น้องจ๋า บอกเลยว่ากำลังแบบขับเคี่ยวนะคะพี่น้อง เพราะว่าจะมุ่งสู่ทะยานเข้าสู่ 80 ล้านนะคะพี่น้อง ถ้าผ่าน 80 ล้านจะประกาศทันที นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ในมื้อ อาจจะเป็นมื้อนี้ก็ได้นะคะ บอกว่าสุดๆ เลยสำหรับบอสโจนะคะพี่น้อง ได้ประกาศแล้วก็ได้พูดคุย ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับพ่อๆ แม่ๆ FC เป็นที่เรียบร้อย ถ้าหากว่าถึง 80 ล้านเมื่อไหร่ยังไง ประกาศทันทีเลยพี่น้องว่าจะมีภาค 2 แน่นอนนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วท่านใดนะคะพี่น้องที่บ่ทันได้เบิ่งภาค 1 นะคะ ต้องฟ้าวไปเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง เดี๋ยวมันสิบ่ต่อเนื่องกันแน่ สิบ่รู้ได้ว่าไผเป็นไผจั่งใด สิไปเบิ่งภาค 2 เลยบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องเบิ่งภาค 1 ก่อนนะคะ ห่าลางคนบอกเลยว่าไปแล้วสามรอบสี่รอบแล้วว่าซั่น ว่าหยัง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นสนับสนุนอีหล่าน้อย เพิ่นสนับสนุนลูกสาวเพิ่น เพิ่นสนับสนุนบอสโจนี่ล่ะนะคะพี่น้อง บอกว่าสุดๆ อีหลีในน้ำจิตน้ำใจของพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ แล้วสำหรับมื้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นมื้อที่ลุ้นนะคะพี่น้อง ลุ้นอย่างสุดๆ ให้มันถึงให้ได้ประมาณนั้นนะคะ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั่น เรื่องราวของการชะลอนะ แอดเพชรได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ ย้อนไปเบิ่งได้ เหตุที่ชะลอก็เพราะว่ามันมีภาวะสงครามนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าคายอ้อนี่บอกว่าสุด สุดๆ อีหลีนะคะพี่น้อง เพราะว่าสู้กับสงครามได้ เห็นว่า นี่ขนาดว่ามีสงครามนะคะพี่น้อง ยังสิย่างก้าวเข้าสู่ 80 ล้านให้ได้นะ ให้ถึง แต่บอกเลยว่าก็เกิดความรู้สึกเสียดายอยู่ ถ้าสมมุติว่าบ่มีเหตุการณ์ภาวะที่เฮาควบคุมบ่ได้นะคะพี่น้อง ป่านนี้ก็คือสิ 100 ล้านไปแล้วนะคะ จั่งใดก็ถือว่าเป็นกำลังแรงใจให้กับบอสโจกับคณะกับทางทีมคายอ้อก็แล้วกันนะคะ ซึ่งสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็จะมีการเหมารอบเหมาโรงเด้นะคะ มีไผมาเหมาแน่ล่ะนะคะพี่น้องเนาะ แม่ทัพดอกเหมยนะคะพี่น้อง เหมารอบนะคะพี่น้อง เหมาหนังคายอ้อลงที่หนองบัวลำภูนะคะพี่น้อง เวลาบ่ายโมง 13.00 น. เด้อพี่น้องเด้อ รับบัตรหน้าโรงหนังได้เลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะพี่น้อง พี่ดิว ธีรพัฒน์นะคะพี่น้อง พี่ดิวเองก็บอกว่าคนดีศรีสังคมนะคะพี่น้อง บอกว่าสนับสนุนคายอ้อ เป็นดาราเองพร้อมนะคะพี่น้อง เข้ามาเป็นดาราร่วมด้วยช่วยกันกับบอสโจ โดยบ่ได้คิดค่าตั๋วแต่อย่างใด นี่นะคะ ถือว่าสุดยอด ยังบ่พอ มาเหมาสองรอบสามรอบแล้วดิพี่น้อง สำหรับรอบนี้นะคะพี่น้อง ไปที่เหมาไปลงที่บิ๊กซีบางพลีนะคะพี่น้อง รอบ 17.00 น. นะคะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ทางบิ๊กซีบางพลีก็ไปรับบัตรหน้าโรงหนังได้เลย โอ้ สุดยอดนะคะ ต้องขอบคุณไปทางพี่ดิว ขอบคุณไปทางคุณดอกเหมยนะคะ หรือแม่ทัพดอกเหมยนั่นเอง บาดนี้ก็เป็นเรื่องราวของบ้านฮักเด้อบัดนี้พี่น้อง บ้านฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง เหมารอบหนึ่งรอบนะคะพี่น้อง เหมาไปลงที่เซ็นทรัลอุบล เวลาบ่าย 2 โมงเด้อพี่น้อง ไปรับบัตรหน้าโรงหนังได้เลยนะคะ แล้วบัดนี้ก็ยังมีอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมาล่าสุดเลย ก็คืออยู่ที่โลตัสนวนครนะคะพี่น้อง ซึ่งพ่อโจ อุ๋งอิ๋ง อ๋อมแอมนะคะพี่น้อง พบปะดาราคายอ้อได้นะคะพี่น้อง นำโดยพ่อโจ อุ๋งอิ๋ง อ๋อมแอมนะคะ พบกันที่เวลาบ่ายโมงนะคะพี่น้อง บ่ายโมงตรงนะคะ รอบฉาย 14.00 น. นะคะพี่น้อง ไปพบปะดารา ไปกระทบไหล่คนดังสุดตัว แม่นบ่ล่ะ ไปก็ไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน้าโรงหนังบ่ธรรมดานะคะ มีครบองค์ประกอบนะคะ แล้ววันนี้ล่าสุดนะคะพี่น้อง มีคุณเอกทรงเอนะคะ เก่งสยาม เพิ่นได้มาเหมาอีกแล้วพี่น้อง เหมารอบเหมาโรงนะคะพี่น้อง เหมารอบเหมาโรงมาลงตรงโลตัสนวนครนี่เลยพี่น้อง ในเวลาบ่าย 3 โมงนะคะพี่น้อง เอิ้นว่า 15.20 น. เด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้เด้อ มารับบัตรฟรีได้เลย หน้าโรงหนัง อู้ พี่น้อง กำลังบอกได้ว่าขับเคี่ยวโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะคะพี่น้อง บอสโจก็ได้ฝากถึงพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง ว่าหนังคายอ้อยังฉายอยู่ทั่วประเทศนั่นละนะคะพี่น้อง บ่ได้หมายถึงว่าหม่องใดหม่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฉายเบิดสู่หม่อง ทะยานสู่ 80 ล้านนะคะพี่น้อง ดันให้ถึงพี่น้อง ดันให้ถึง สิได้มีรอบ เอิ้นว่าหยัง ภาค 2 นะคะพี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญก็คือวันหยุดนี่ล่ะ เสาร์อาทิตย์นี่ล่ะนะคะ ถ้าถึง พร้อมประกาศภาค 2 ทันทีนะคะพี่น้อง ดันๆ เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจเพิ่นได้โพสต์มาว่าประมาณนี้นะคะ โค้งสุดท้ายแล้ว มีเวลาก็คืออีก 2 วันนี่แหละ เสาร์อาทิตย์นี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ขอพลังสนับสนุนดันให้ไปถึงเป้าหมาย ดูแล้วดูอีก เหมาแล้วเหมาอีกนะคะพี่น้อง จัดไปนะคะพี่น้อง บอกว่าสุดๆ อีหลีนะคะ สำหรับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ สำหรับบอสโจนะคะ ผู้อำนวยการสร้างสำหรับอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง ผู้ต้องบอกว่าผู้ร่วมสร้างนะคะ พี่น้องไปได้ไปด้วยนะคะ พี่น้องสำหรับน้องออมแอมนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นดารานำของภาพยนตร์นะคะ นั่นก็คืออีแววนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนที่รับรู้ว่าข่าวสารตรงนี้มื้อนี้คือไปพบกันที่โลตัสนวนครนะคะ แต่ก็ถือว่าตอนนี้ก็บอกว่ามีผู้ที่ไปร่วมสมทบดาราอีกหลายคนคับคั่งนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นนะคะ ต้องบอกว่ามหาสมปองก็จะได้ก็เห็นกันอยู่หน้าโรงหนังนำอยู่นะคะ พี่น้องบอกเลยว่าสุดๆนะคะฉะนั้นแล้วท่านใดที่บ่ทันได้เบิ่งหรือเบิ่งแล้วอยู่ละแวกใกล้เคียงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นอยู่หนองบัวลำภูนะคะบ่ายโมงพี่ดิวนะคะ พี่น้อง อยู่ที่ของรอบของพี่ดิวนะคะ พี่น้องอยู่ที่บิ๊กซีนะคะ พี่น้อง5 โมงแลงนะคะ แล้วก็บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ่าย2 โมงอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลนะคะ พี่น้องแล้วพร้อมกันนี้ก็คืออยู่ที่โลตัสนวนครบ่าย3 โมง 20 นาที จากคุณเอกทรงเอหรือเก่งสยามนั่นเองนะคะพี่น้องโอ้สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะอนุโมทนาสาธุนำเด้อผู้ใดมาเหมาก็ขอให้ห้างมีลำลำรวยๆนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะคะ ดันดันให้คายอ้อไปฮอด80 ล้านเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะความรักนั่นเองนะพี่น้องฮักลูกเฮาก็ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะฮักบอสโจฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงฮักสาวน้อยลำเพิ่นโจโอ้ยสู้ๆดันๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ